ตอนที่ 3563 ตาย ดูข้างหน้าก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฟิ่งจิวกล่าว มือหนึ่งถือกระจกปากว่า มือหนึ่งจูงมือเซียนหยวนมั่วเจ๋อหลังจากทั้งสองคนตามลิงวิญญาณตัวน้อยไปจนถึงข้างในสุด ก็ต้องชะงักฝีเท้าลง สิ่งที่สะท้อนเข้าสู่สายตาคือผนังลวงตาผืนหนึ่ง พลังลวงตาบิดเบี้ยวราวกับกระแสปราณกำลังขวางหนทางไปข้างหน้า พวกเขามองไม่เห็นว่าข้างหลังผนังลวงตาคืออะไร เห็นเพียงลิงวิญญาณตัวนั้นมาถึงข้างหน้าแล้ว ก็ยื่นมือออกไปสัมผัสข้างๆ จากนั้นมันก็กระโดดเข้าไปทันที นี่คืออะไร เฟิ่งจิ่วถามพลางสาวเท้าไปข้างหน้าทว่านางยังไม่ทันเข้าใกล้ ลิงวิญญาณตัวนั้นก็ร้องเสียงแหลม พุ่งออกมาข้างหลังมันมีสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ตัวหนึ่งตามออกมา สัตว์ร้ายตัวนั้นอ้าปากไล่กัดลิงวิญญาณด้วยความเร็วสูง นางอยากช่วยก็ไม่อาจช่วยได้ทันดวงตาจ้องมองลิงวิญญาณตัวนั้นลากกลับไป ก่อนที่สัตว์ร้ายขนาดยักษ์จะกลืนมันลงไปในคราวเดียว เฟิงจิวเบิกตาโพลงด้วยความตื่นตกใจเซียนหยวนมั่วเจ๋อพลันดึงนางเข้ามาในอ้อมอก พอสัตว์ร้ายโผล่ออกมาเมื่อครู่นี้เซียนหยวนมั่วเจ๋อที่อยู่ข้างๆยื่นมือไปรั้งนางเข้ามาในอ้อมกอดทันที ขณะเดียวกันก็ถอยหลังออกไปหลายมี ด้วยเหตุนี้นางจึงไปช่วยลิงวิญญาณตัวนั้นไม่ทัน ภายในถ้ำเงียบเชียบไปหมดถึงขั้นไม่มีกลิ่นคาวเลือดแม้แต่นิดเดียว สัตว์ร้ายตัวนั้นยื่นกายออกมาข้างหลัง ผนังลวงตาครึ่งหนึ่งดวงตาดุร้ายกระหายเลือดจ้องไปที่เซียนหยวนมั่วเจ๋อและเฟิ่งจิว อาจพอสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากตัวพวกเขา สัตว์ร้ายตัวนั้นจึงคำรามเสียงต่ำในทันทีก่อนแยกเขี้ยวคมใส่แล้วถอยหลังกลับไป ความกดดันและกระหายเลือดของสัตว์ร้ายตัวนั้นยังตลบอบอวนอยู่ในอากาศ เซียนหยวนมั่วเจ๋อขมวดคิ้วในดวงตาลึกล้ำฉายแววครุ่นคิด ฝ่ายเฟิ่งจิวนั้นยังคงอึ้งงันราวกับว่า ยังดึงสติกลับมาไม่ได้ผ่านไปนานก่อนนางจะถามขึ้นว่าลิงน้อยตัวนั้นถูกกินแล้วหรือเซียนหยวนมั่วเจ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้น ตอบว่าอืมเฟิ่งจิวฟังแล้วพูดไม่ออกไปชั่วขณะหนึ่งแม้นางจะโมโหที่ลิงวิญญาณตัวนั้นแย่งของของนางแล้วหนีไปแต่หลังจากมันคืนของแล้วก็ช่างเถอะยิ่งไปกว่านั้นมันยังนำทางพวกเขามาถึงที่นี่กันนั้นเวลาเพียงชั่วครู่เดียวลิงน้อยตัวนั้นกลับถูกสัตว์ร้ายระดับเทวะกินไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา ฝั่งตรงข้ามคือที่ไหนกันแน่ สัตว์ที่โผล่ออกมาเมื่อครู่นี้คือเสือลมกรด สัตว์ร้ายระดับสัตว์เทวะ สัตว์ร้ายพันธุ์นี้ข้าเคยอ่านเจอในตำราหมื่นอสูรนางเอ่ยเสียงเบา จนถึงตอนนี้ยังไม่กล้าเชื่อว่าเมื่อครู่นี้นางจะเห็นลิงวิญญาณตัวหนึ่งถูกสัตว์ร้ายที่รวดเร็วปานลมกรดตัวหนึ่งกินเข้าไปกับตาตนเอง ในโลกนี้ผู้กล้าล่าผู้ที่อ่อนแอกว่า ไม่ใช่แค่มนุษย์ระหว่างสัตว์ก็เป็นเช่นนั้นทว่าตอนนี้ภาพขึ้นต่อหน้าต่อตาตนความน่าสะพรึงกลัว ก็ยังคงทำให้นางตื่นตกใจอยู่ดี เซียนหยวนโม่เจ๋อดันนางไปอยู่ข้างหลังเจ้ารออยู่ที่นี่ข้าจะไปดูหน่อย เขาดันไปข้างหน้าผนัง กระแสปราณลวงตานั้นก่อนยื่นมือออกไปสัมผัสแต่เพิ่งสัมผัส ก็โดนถูกแรงมหาศาลดีดตัวออกมาทำเอาเขาต้องถอยหลังไปหลายก้าวระวังเฟิงจิ๋วที่มาถึงข้างกายเขารีบจับมือเขาขึ้นมาดูไม่เป็นไรกระมังไม่บาดเจ็บใช่หรือไม่เซียนหยวนโม่เจ๋อเห็นนางเป็นห่วงดวงตาสีดำอย่างลึกปรากฏความอ่อนโยนโดยพลันไม่เป็นไรตอนที่ 3564 ค่ายกลประหลาดเขาพลิกข้อมือแล้วจับมือนางไว้สายตามองไปข้างหน้าคนสัมผัสผนังนี้ไม่ได้ เข้าไปไม่ได้เช่นกันหากฝืนเข้าไปมีแต่จะถูกแรงดีดออกมาจนบาดเจ็บแต่ดูจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้สัตว์น่าจะเข้าไปได้เฟิงจิวเหยียบเสียงครุ่นคิดมองผนังลวงตาผืนนั้นกล่าวว่าอีกฝั่งนั้นคืออะไรพวกเราไม่รู้โดยสิ้นเชิงส่วนกระจกปากว่าในมือมีความเคลื่อนไหวตรงนี้ข้ารู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเขตแดนว่างเปล่าที่ชายชราตระกูลอีพูดถึงให้กืนนภาเข้าไปดูเถอะเซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวได้ยินดังนั้นแล้วเฟิงจิวจึงเรียกกืนนภาออกมาแสงสว่างวาบขึ้นก่อนที่กืนนภาจะปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพวกเขา หลังเห็นมันเฟิงจิวก็นึกภาพที่ลิงวิญญาณถูกกลืนกินลงไปก่อนหน้านี้จึงอดกำชับไม่ได้กืนนภาเจ้าไปดูฝั่งนั้นหน่อยไม่ว่าเห็นอะไรเจ้าต้องกลับมาภายในหนึ่งก้านธูปอีกอย่างระมัดระวังตัวด้วยฝั่งนั้นน่าจะมีสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งมาก แม้กืนนภาจะเป็นสัตว์ระดับเทวะแล้วแต่นางยังอดที่จะเอ่ยกำชับไม่ได้ฝั่งนั้นเป็นสถานที่อย่างไรไม่อาจรู้ได้กืนนภาพยักหน้า มองผนังแปลกประหลาดนั้นคราหนึ่งก่อนจะหมอบลงแล้วกระโดดเข้าไปข้างในเฟิงจิวเห็นมันเข้าไปแล้วพลันดีดนิ้ว เปลวไฟกลุ่มหนึ่งส่องสว่างโดยรอบนางมองผนังหินทั้งสองด้านราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ เจ้าอยากตามหาฟันเฟืองใช่หรือไม่เซียนหยวนโม่เจ๋อถามด้วยเห็นนางลูบคลำผนังหินส่วนกระจกปากว่าบนมือนางยังคงขยับไหวอยู่หาดูแล้วแต่ไม่เจอ อาจจะถูกซ่อนอยู่ก็เป็นได้เฟิงจิวกล่าวพร้อมกันนั้นก็อาศัยแสงจากเปลวไฟส่องดูบนผนังหินอย่างละเอียดกันนั้นตามหาอยู่รอบหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่พบ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปกืนนภาออกมาจากอีกฝั่งพร้อมกลิ่นคาวเลือดเตะจมูกบาดเจ็บหรือเฟิงจิวถามพลางสำรวจเจ้านายไม่ต้องกังวลไม่ใช่เลือดของข้ากืนนภากล่าวจากนั้นนั่งยองลงข้างกายพวกเขาหันไปมองคราหนึ่งก่อนกล่าวว่าเจ้านายข้าไปฝั่งนั้นมาแล้วสิ่งที่เห็นคือป่าขนาดใหญ่ผืนหนึ่งอีกทั้งยังเห็นสัตว์ร้ายระดับสูง มากอยู่ทั่วทุกที่ข้าไปเพียงไม่นานก็ได้พบสัตว์ร้ายระดับสัตว์เทวะถึง3ตัวแล้ว ฟังดังนั้นแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อกับเฟิงจิวพลันขมวดคิ้วไม่รู้ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ต่างนิ่งงันไม่เอ่ยสิ่งใดชั่วขณะหนึ่งอีกอย่างปานพลังวิญญาณในป่าเข้มข้นมากการเข่นฆ่าระหว่างสัตว์ร้ายมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนอกจากนี้ตอนกลับมามีสัตว์เทวะตัวหนึ่งตามข้ามาทว่าข้าทำให้มันบาดเจ็บจนหนีไปกืนนภามองพวกเขาสีหน้าคร่ำเคร่งทีเดียวไม่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหนแต่ว่าอันตรายมาก เฟิงจิวมองกระจกปากกว้างในมือพลางครุ่นคิดต้องทำอย่างไรกันแน่ถึงจะเข้าไปได้ กระจกปากกว้างในมือกำลังขยับภายในนั้นเห็นแสงสว่างสายหนึ่งว่าผ่านกระจกเมื่อมองตามแสงสว่างไปเหนือศีรษะตรงที่นางยืนอยู่ปรากฏเป็นรูขนาดเล็กรูหนึ่งตอนนี้แสงจันทร์ข้างนอกถ้ำสาดเข้ามาผ่านรูขนาดเล็กก่อนตกกระทบบนกระจกปากกว้างในมือนางพอดี นอกจากนั้นกระจกปากกว้างในมือนางพลันสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนจะตกลงบนพื้นเสียงดังเคร้งขณะที่ตกลงบนพื้น แสงสว่างบนกระจกกับแสงจันทร์ที่ส่องผ่านรูเข้ามาสาดไปบนผนังหิน ค่ายกลซ่อนเร้นดีดตัวออกมาจากผนังหินไปยังฝั่งตรงข้าม จากนั้นพื้นที่ใต้เท้าที่พวกเขายืนอยู่ก็พลันปรากฏเป็นค่ายกลอันหนึ่งเช่นกัน